อยากอยากเจอมีอีกรอบ
เอาเอากี่คนวะเอ็น
อะ
ไอ้รามเป็นไรเนี่ย
กินตังมีเหรอ
ไม่รอบที่แล้วไม่หอมแก้มเลยเดี๋ยวหอมแก้มรอบนี้ละ
น่ะน่ะ
กูไม่ได้ส่งพี่เกตเลยแหละ
อันนี้พี่เกดไม่ได้ยิน
เราถามว่าเดี๋ยวว่าจะเอาต่อเปล่า เดี๋ยวบอกจะเอาต่อนี่
มันพูดว่าไหวอะไรมันว่ามึง
เออได้ไงเหรอ
อีมี่เติมน้ำมันรถหน่อยเก้าหนึ่งเต็มถังไม่ต้องทอนน้อง
อะไร
พี่เปาเขาบอกว่า
มันขาบ
ไม่มีนะไม่มีนะครับไม่มีนะเฮ้ยอะไรพี่แจ็คไม่เอาเฮ้ย
พี่แจ๊คครับไม่มีครับพี่
มีน้องมี
แจ็คอะไรพี่แจ็คอะไรไม่มีพี่แจ็คอะไร
ครับพี่แจ๊คครับพี่
ไม่เอาหรอกงานหืมไม่เอาหรอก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 งานหืมพอแล้วเฮ้ย
เอ้ยจะตีกันพี่แก๊งอื่นจะตามของเราทันแล้วเนี่ย
โหลเราเราเล่นเกมเดียวกันเราทะเลาะกันเองทำไม
เออเล่นเกมก็เกม
มึงไปถ่ายหมึกดิมึงถ่ายหมึกดิมึงถ่าย
เราเล่นเกมเดียวกันเราทะเลาะกันทำไมพี่เจสพี่ผมงงพี่เจส
หน้าคุกเสียวจัดเลย
มึงถามมึงถามคน
มึงถ่ายหมึกอะมึงถ่าย
หมวกหมวกก็ซื้อในร้านค้าในเมืองเดียวกันจะตีกันทำไม
เราเราเล่นเกมเดียวกันเราทะเลาะกันทำไม
เปลี่ยนร้าน
มึงไปถ่ายหมึกนู่นไม่ใช่พวกกูไปถ่ายหมึกนู่น
อะไรครับอะไรครับ
การที่เราตีกันอ่ะเรารักกันเราเป็นตัวละครเฟรมเหมือนกัน
พี่ตั้มพี่ตั้มพรุ่งนี้สิบโมงพี่ตั้ม
เราเป็น
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มมันใส่กูพังเกินไปละเดี๋ยว
ไม่
พี่เปาทำไมเวลาพี่โดนลากพี่ไม่ค่อยพกบัตรประกันปืนอ่ะพี่เปา
กูพกตลอดไอ้สัตว์
เรา เราเราต้องรักกันเว้ย
เอาเหรอพี่โทษทีพี่
เกมเดียวกันเราห้ามตีกันเว้ยตีกันแล้วมันเป็นแบบทะเลาะกันแล้วมันจะ
รามรามทำไมรามเล่นลี่รามไม่พกเมียรามระวังนะเมียหลุดนะ
ไม่ไม่ไม่รู้ไหมทำไมพวกเมียจะเอาเมียเพื่อนไง
ใช่เหรอ
เออเนี่ยเอาเมียเพื่อนน่ะชอบเลย
ไอ้เหี้ย
จะต่อไป
เอาไหนพี่บี้อยู่นะ
อะไรพี่แจ็คไม่เอาพี่แจ็คอะไรเนี่ย
เอาต่อ
ปืนหาย
ไม่เอาพี่แจ็คอะไร
ไอ้เหี้ยปืนกูหาย
ขอเอาเมียน้องนะ
ไม่ปืนกูกูดิปืน
รามเมียมึงกูขอไม่ไหมกูไม่ไหวจริงราม
อะไรนะบัตร
บอลเรียกอะไร
ปืนกูหายครับ
ครับ
เรียกอะไรนะ
ปืนกูหายครับ
สี่ห้าหกครับ
ไอ้เหี้ยปืนกูหายกูลืมกูลืมบัตรเข้าตัวปืนกูหาย
หายแล้วเฮียได้หลุยชั่วปอไหนปาก
เหี้ยปืนหาย เสละไอ้เหี้ย
ใช่มัน
มาเชียร์กูเหลือบวกศูนย์
ไปเรื่อยหลุย
โอ้
จะได้ไปจะได้ไปนอน
ไม่มีไม่มีนะ
พี่ตั้ม
น่าจะโดนต่อพี่
โดนต่อ
วันนี้วันนี้เขาอยู่เยอะจังวะไอ้เหี้ยปกติไปแล้ว
ตอนนั้นต่อต่อ
ฮัลโหลครับอาวุธหายทุกชิ้นนี่นับกี่บูครับสภา
ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกันนะ
รถขั้นหมดเลยครับ
เอาต่อก็ได้แล้วแต่เขา
เห็นภาพสิบหนึ่งอ่ะพี่ชาย
อยากเอาต่อเอาต่อได้
แค่นี้เขาก็นั่งปั้นน้ำตา
พี่แจ็คอยู่ไหนวะพี่แจ็คอยู่ไหนวะ
ที่นี่น้อง
หิวข้าวเหรอพี่
อ้าวเหรอคุยเลยไหมครับคุยเลยก็ได้ครับจะได้จบ
เอ้าไอเปียกฮัลโหลไอเปียกมันอะ
ว่า
คุยแล้วนะครับทั้งสองฝ่ายเลย
เออเห็นว่าเอ็มวีเอาต่อไหมครับร้อยใบเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่เอาครับ
โอเค
พอแล้วครับ
โอเคครับไม่มีอะไรจะคุยกับพวกผมไหมครับหลังจากที่คุยสภาเนี่ยมีอะไรจะคุยกันไหมคุยกันสักหน่อยไหม
ใครใครจะคุยอะไรครับมีใครจะ
ไม่คุยใช่ไหมคือจะจบแบบนี้ใช่ไหม
หรือเปล่า มีมีใครจะคุยไหมครับ น้องๆเราอะ
คุย
คุยไหมมันจะได้แบบเออ
จะได้เคลียร์ไหม
มันต้องคุยเพราะว่ามันหนัก
มันค้างคานะผมบอกก่อนนะ
มันหนัก
ไม่งั้นนะ
เอ่อแจ็คติดกับใครครับ พูดได้เลยนะ
ติดกับหมึกครับ
น้อง
แค่หมึกคนเดียวเลยที่เข้ามาล่าสุดคนเดียวเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับกัน
เหมือนเหมือนเขาแบบ
ไอ้หลุยด้วยไอ้หลุยหลุยมานี่ดิไอ้หลุย
ผมก็ติดเหมือนกันครับ ผม
มานี่มานี่มานี่เลยมึงไอ้หลุยมานี่มึงมานี่เลยมึงมานี่แป๊บนึง
ครับพี่ ติดตู้ทำไงครับอ๋อเอาเหรอครับพี่ว่าไงพี่ตั้มติดกับพี่ตั้มอะครับ
ไม่มี
ติดตู้ทำไง
ซื้อเนี่ย
ครับสภาติดตู้
pick off เลยครับให้เพื่อนช่วย pick off เลย
ไหนตู้ซื้อ
ลองถามมึงก็ได้นะครับ
วิ
ว่าไงครับแจ็ค
มึงเอ้ยเห็นมึงจะเอาต่อไหมเหรอครับมึงจะเอาต่อไหม
เอาอะไรครับ
อ้าวเห็นน้องในวอลบอกไง
เอาผมอีกแล้วเหรอโอ้โหเอาแล้ว
เอาแล้วงั้น
ผมอีกแล้วผมทุกเรื่องเลย
อ้าวก็เห็นหมึกชอบพูดอะไรแบบนี้ออกมาไง
ยังไม่ได้พูดเลยเลยครับ ยังไม่ได้พูดเลยเลย
ไม่น้องในวอลบอกมาผมก็ได้ยินมาอีกทีแต่ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า
แต่ผมผมยังไม่ได้พูดเลยเลยครับแจ็ค
โอเคครับโอเคโอเค
ครับผมแหมผมทุกเรื่องเลย แย่จริง
ไม่เดี๋ยวคุยเคลียร์ๆก็ได้หมึกแบบอย่าเพิ่งแกล้งบ้าเดี๋ยวคุยกันก่อนจะได้เคลียร์
ไม่ใคร
รามใจเย็นรามรามน้องใจเย็นราม
เอางี้
ตัวดีตัวดี
ไม่
แย่แล้วเขาแย่แล้วรามบอกแล้ว
ตัวดีตัวดีพี่
มันก็คงอาจจะต้องปรับความเข้าใจกันใหม่
พี่รามพี่รามมาเลยนะครับ ติดกับพี่รามครับมานี่นะ
เดี๋ยวหลุยแป๊บนึงดูไปแล้วที่หลังน้องมาที่หลังฟังก่อน
มันอาจจะต้องปรับความเข้าใจกันใหม่หน่อยเพราะว่ามันผมว่ามันเกินขอบเขตไปนะรอบนี้การตีกันอะ
ไว้ตายแล้ว
ไม่ใช่แค่ฝั่งผมแล้วก็มันมันก็ทั้งคู่อะ
ไอ้กูพูดแค่ตรงนี้นะไอ้
คุยคุยกับหมึกเลยก็ได้
ใครที่บอกว่าตำรวจนมผง
หมึกหมึกมาคุยเลย
ครับผมแจ็คว่าไงครับ
ไม่ก็เรื่อง
ความเข้าใจอะไรครับ
เรื่องที่ผ่านมาก็มันก็ถือว่าไม่มีอะไรแล้วกันครับ แต่ว่าก็มันคือถ้ามันไม่มีรอบหน้าแล้วแล้วกลับมาคุยกันปกติมันก็ได้ มันไม่มีปัญหาหรอกครับแค่นั้นเลย ก็คือ ผมก็ไม่ได้ชอบย้อนอดีตไปหรืออะไรพวกนี้หรอก
ครับผมครับผมไม่ไม่ไม่ชอบเหมือนกันครับ แต่มีหลาย ๆ คนชอบชอบย้อนอดีตไปนั่งแตะนั่งอะไรกัน
นั่นแหละก็คือเรื่องแซะเนี่ยมันน่าจะจบไปแล้วเพราะเราคุยกันไปแล้ววันเนี้ยไม่น่ามีปัญหากันละก็คุยกับแอดมินไปแล้วก็จบไปแล้วแหละถูกไหมครับใช่ปะก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่เพราะว่าตรงนั้นผมก็ไม่ไม่เจอแล้วครับ
ครับพี่ถูกครับ
ฝั่งผมก็ไม่เจอแล้ว
โอเค
ใช่ไหม SMD เจออะไรอีกปะ
ไม่เจอเลยครับพี่แจ็คแบบรักกันครับพี่รักกันครับ
หลังจากที่คุยตรงนั้นจบไป ใช่ใช่ครับรักกันดีกว่าครับ
ไม่มันมียังมีเหยียดมีอะไรอยู่เลยมัน
เอ้ยอันนี้คือยังไงคือจะคุยแบบยังไง
อืมนั่นแหละคุย
จะจะเอายังไงจะคุยยังไงจะคุยยังไง
ตตั้มตั้มกดเลยเนี่ย
มึงไม่ต้องพูดอย่างนี้หรอกจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่ก็
หรือถ้ามันยังไม่เออมัน
ก็ตาม ก็ตามที่หลุยว่าเลย
มันยังไง
ไม่ตามก็ให้เขาคุยกันดีตามก็ตามก็ให้เขาคุยกันแค่นั้นเอง
อะไรพอ
ให้แจ็คคุยกับมึงก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้องฟอร์มไม่ต้องฟอร์ม รับหลังก็พูดอีกแบบ
พี่ตั้มรักพี่เหมือนเดิมแหละพี่ใจเย็นดีกว่าพี่ตั้ม
ครับเย็นด
ผมผมพูดได้ว่าเรื่องเรื่องเขาด่าพวกผมแก๊งทรงแก๊งเสกอะไร
พูดดิว่าติดใจก็พูดดิ
โฮพูดเลยโฮ
ผมผมผมติดใจครับที่บอกแก๊งเก่าผมแก๊งเสกอะไรอ่ะที่ด่าผมแก๊งเสก
ใครพูดอ่ะโฮใครพูดอ่ะ
ยอด
หลุยพูดครับหลุยพูด
เอาหลุยยังไง
เกินไป
ครับพี่
มันควรพูดไหมเนี่ย
ไม่ไม่ควรครับพี่พลาดครับมัน
โอเคไม่เป็นไรครับ
ไม่มี
แล้วผมก็ติดด้วยครับ ผมติดด้วย ถ้าผมติดด้วยเหมือนกันครับ
เดี๋ยวจริง
เอ้ยโปโปโลอยู่ไหมโปโลมานี่มานี่หน่อยครับ
ผมติดผมโดนเหยียดอ่ะ
โปโลอยู่ปะ
เดี๋ยวจอยว่าไปเรื่องอะไร
โดนแบบ
เอางี้
เหยียดโนเนมอย่างเงี้ยผมไม่ชอบ
โปโลอยู่ไหมครับ
ได้ยินได้ยินพี่ปะได้ยินพี่ปะ
ได้ยินครับ
โอเค
โน
จริงเรื่องพวกเนี้ย
เนมจนอะไรเงี้ยครับ
ไอ้ ถ้าเกิดไอ้ไอ้ไอ้โนเนมกับจนอ่ะจับจับมือไปคุยกับไอ้บัสละเยียไป
เออผมก็โดนกัน
ตั้งเงียบ
เออ
ก็โดนครับเนมอ่ะ
อ่ะให้พี่พูดก่อนเลย
ใจเย็นครับให้
เดี๋ยวเรื่อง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 พวกเนี้ยพี่มองว่าไม่ต้องแบบอะไรอะไม่ต้องโทษกันหรอกเดี๋ยวพี่จัดการให้พี่รับจบอยู่แล้วเดี๋ยวเคลียร์เองทั้งเรื่องของหลุยที่พูดมาแล้วก็เรื่องของจอยว่าเรื่องของทุกคน พี่มีอยู่ในมือหมดละเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวประกาศให้โอเคปะมันไม่จบแค่นี้หรอกมันมีอยู่ในมือพี่อีกรอพี่แป๊บนึง
อืม
เดี๋ยวพี่จัดให้ ประมาณนี้ครับ
แตกยกตี้อ่ะประมาณนั้นที่เขาได้บอกอะ
คือคือไอ้ไอ้ไอ้เรื่องที่ผิดว่าไปตามผิดแต่ว่าเรื่องเคลียร์ใจนี่คุยกันได้ครับ
ใช่ใช่ครับ
เมื่อกี้ตั้มจะพูดอะไรหรือเปล่า
พูดแล้วก็ตามตามที่ตามที่พูดเลย
คุยกับใครให้คุยกับใคร
ไม่
ผมเห็นด้วยกับพี่รามนะต้องเคลียร์ใจกัน
เพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้ไปเหยียดใครอ่ะ
ตึงไปปะตึงไป
ก็ก็ตามที่พี่โดบอกเลยอย่างก็ เราเราต้องคุยอะไรอีกปะ
ไม่น่านะ
แน่ใจเหรอครับว่าคุณบัสไม่ได้เหยียดใครอ่ะคุณ
ไม่เป็นไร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 ใจเย็นปล่อยไปไม่เป็นไรเพราะถือปล่อยปล่อยปล่อยพี่โดเลย
ผมว่า
มั่นใจนะว่าผมไม่ได้เหยียดใครอ่ะแต่ทำไมผมโดนเหยียดอ่ะ
ไม่จริงเรื่องพวกนั้นเหมือนที่บอก
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วก็ก็ก็ปล่อยพี่โดเลยปล่อยปล่อยพี่โดปล่อยพี่โดเลย
คือ ก็ก็อย่างที่บอกครับว่ามันมันไม่เคลียร์ใจกันก็ก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
ใช่ผมเห็นด้วยกับพี่แจ็คนะเพราะว่าต้องเคลียร์ใจกันครับมันจะได้รักกันเหมือนเดิมครับ
นะ
ต้อง
งั้นพี่โดว่าไงพี่อืมคือมันจะฉอกกันตรงนี้เลยอะ
แต่พูดไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นแยกย้าย
ใครมีข้าวป่ะ
ไปไปไปงั้นงั้นไอ้งั้นเราแยกเราออกมาเลยขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่เรา
ครับ
เคลียร์ใจกันนะพี่ตั้มเราควรเคลียร์ใจกัน
มานี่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 พวกมานี่
เคลียร์ก็บอกเลยเคลียร์ก็นี่ไงไปบอก
ปะทะกันรอบหน้าก็
แต่เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยประกาศเรียกทีหลัง
เออเออเออ
อะไรนะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยประกาศเรียกเอามาเอาเหรียญทีหลังก็ได้
ยกซดใช่ไหม
เดี๋ยว
อันนี้สอง story รวมกันร้อยห้าสิบใบอะเขา
ไม่ไม่เพื่อนเพื่อน
แก๊งที่นี่เหมือนจะเก่งควรมีแต่คำพูดที่อย่าง
ไม่เพื่อน
เล่นจริงเหมือนพวกมดงาน
เพื่อน DMH เดี๋ยวผมแจ้งไว้ก่อน
ครับครับ
ครับ
อ่าเราเราเอา protect เนาะ
เอาครับ
เอาเอา
เอาไหม
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรื่อง
เอาไหม
ทำก่อนไหมทำก่อนไหม
เอา
เดี๋ยวกูทำให้มามาเดี๋ยวกูทำ
เอาไม่เอามึงจะปล้นกันไหมเนี่ย
แล้วก็เรื่องเรื่องเหรียญเหรียญแคส
ก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ย
เหรียญแคสไหม
เอา protect ไหม
เหรียญเหรียญแคสเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมประกาศเรียก
โพ protect รับไปก่อนเลยพี่
โอเค
รับไปก่อนถ้าถ้าอยาก
หรือหรือแล้วแต่พี่แจ็คพี่แจ็คคุยกันเลยเดี๋ยวผม
จะให้ปลดก็ก็มาบอกไว้ปลดไว้ก่อนนะมันไม่เสียตังค์นะ
โอเคครับโอเค
พี่พี่เกตครับเหรียญพี่เลขอะไรครับ
ครับมันไม่มีใครแจ้งใครหรอกไอพี่
คืองั้นมันมันก็เป็นแบบนี้พี่เอ่อเอาเอาเป็นแบบนี้แล้วกันพี่
ให้ผมคุยก่อนไหมถ้างั้นอ่ะให้คุยกับสองแก๊งก่อน
พี่พี่แจ๊คผมคิดว่าผมตัดสินใจได้แล้วมีในใจแล้ว
เออเอาดิเอาดิ
อ่าก็สมมติถ้าเกิดพี่โดมมีอะไรของฝั่งพวกผมที่ผิดก็เด้งขึ้นมาเลยพี่ แล้วส่วนของเขาที่มีบางส่วนของผมที่แจ้งไปแล้วหรืออะไรก็ก็อยากให้มันคือคืออยากให้มันเคลียร์ในช่วงช่วงช่วงเวลาแบบใกล้ๆตอนนี้เลยได้ไหมพี่หรือว่าต้องเป็นพรุ่งนี้หรือยังไง
ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่มันก็จะมีบางเคสที่มัน
พอ พอจะได้ พอจะได้เด้งทีเดียวเลยว่ามันมีอะไรบ้าง
มันต้อง
เพราะว่าสมมติพี่พี่เข้าใจอยู่ใช่ไหมครับว่าไอ้ส่งคำใบอะมันจะเป็นแนวไหน
เข้าใจ
แต่ว่าพวกผมจะไม่จะหยุดเออใช่ผมจะหยุดตรงนี้แล้วคือไม่ไม่ได้ไม่ได้จะเอาอะไรแจ้งเข้าไปเพิ่มแล้ว
ไม่รวบแล้วหลักฐานผมไม่เอาแล้ว
ไม่จริงๆเดี๋ยวตัดมันตัดแค่เที่ยงเที่ยงของ
อ่าใช่ใช่พี่ก็คือไอ้ตรงตรงนี้เราทั้งหมดเลยก็คือเรื่องอะไรที่มีอยู่หรืออะไรที่ยังไม่ได้แจ้งหรืออะไรไม่ไม่ไม่ต้องไปแจ้งก็คือหยุดเอาที่มันแค่เออเรื่องที่มันเดินไปแล้ว
ที่พี่โด
เอาแค่เรื่องที่เดิน
รับรู้มาประมาณนั้นใช่ไหม
ไปแล้วพอ
ไม่จริงๆเอางี้ดีกว่าพี่พูดตามมาตรฐานเดียวกันเลยก็คือให้แค่เที่ยงวันแค่นี้หลังจากนี้พี่ไม่รับแล้วใช่ปะเอาไว้มันเป็นมาตรฐานเดียวกับทั้งสองเดียว
อ่าได้ได้ได้ครับ
ตามมาพี่ของพี่ดีกว่าเองจะยังไงก็แล้วแต่เองแล้วกัน
โอเค
ปล่อยไปของเราปล่อยไปของเราปล่อยไป
โอเค
ใช่ใช่
ไอเรื่องไอเรื่องเบรก story
เรา
เรื่องเบรกไหน
อันเก่าอะของ
ไม่ไอไอแนปแนปปี้ไงเป็นไงบ้างพี่โดแนปปี้เป็นไงบ้าง
แต่พี่เดี๋ยวต้องถามเจเล่นะเพราะว่าจริงๆของสองส่วนนั้นนะพี่ให้เจเล่เคลียร์จริงๆพี่มาดูแค่นี้เฉย
อันนั้นมันชัวร์แล้วไม่ใช่เหรอพี่ที่เหมือนที่ผมได้ยินมา
มันชัวร์แล้วครับ
ชัวร์แล้วนะ
มันน่าจะชัวร์แหละเดี๋ยวเจเล่จัดการให้
จนถึง story
แล้วก็มีบิลลี่อะไรพี่บิลลี่บิลลี่อ่ะ
นี่ตามเจเล่
เปียกยังโดนไว
สองสองคนนะผมคิดว่าน่าน่าจะชัวร์แล้วนะ
ใช่ของเปียกโดนโคตรไวอ่ะพี่โด
ใช่เปียกโดนใบมากเลย
จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะนี่หรอกแต่เรื่อง
อันนั้นค้างตั้งแต่ story ที่แล้วอะ
ผมไม่
นัปปี้กันนั่นนะพี่ผมว่าผมว่าต้องเคลียร์เลยนะพี่โดเพราะว่ามัน
เขาไม่ได้เสีย
ตั้งแต่รอบที่แล้ว
story อ่ะ
ผมสี่คนมาแล้วแหมพวกคุณปล่อยผมวิ่งกันเลยนะ
รอรอหน่อยครับรอหน่อยครับผมกำลังมาเคลียร์เย้ทดลอง
พี่เกตพี่เกตอยู่ไหนอ่ะเอาเหรียญให้พี่เกตอยู่ไหน
มาเอาเหรียญมาให้หน่อย
เออเดี๋ยวพี่เกตไปไปไป
เลขอะไรพี่
สี่สองครับ
ผมเหรียญอยู่ในตู้อ่ะ เดี๋ยวผมไปเอามาให้ครับ
ยังไงพี่ตั้มพี่มีอะไรติดใจอะไรไหมพี่
ไม่เก็บไว้ในตัวมันปนไม่ได้
ก็คุยไม่รู้เรื่องหรอกเมื่อกี้หน้าสภามันจะคุยยังจะซัดกับกูอยู่เลย
สี่สองสี่สอง
แสดงว่าติดใจ
ถูกปะล่ะเมื่อกี้มันพูดพูดดีๆปะล่ะกูก็ไม่พูดดีด้วยหรอก
ติดใจเอาต่อติดใจเอาต่อ
ดูดิ
ขนาดเพื่อนเพื่อนผมยังติด
ไอ้มึงมันจะพูดแซะกูอยู่เลย
ถูกถูกพี่ถูก
มันจะพูดแซะทำไมอ่ะ
สี่สอง
รวย
สองสี่สอง
พี่เกตแล้ว
แล้วความปล่อยมันเถอะ
มันมันที่พวกแคสนี่คือคือต้องไป
เดี๋ยวเขาเคลียร์ให้เดี๋ยวเขาเคลียร์ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวแคสอะไรไม่เป็นไร
สี่สองครับสี่สอง
สอง
เป็นพวกชอ
ผมว่านะ ผมว่าควรหยุดสงครามมาตรงเนี้ยจริงๆอ่ะ
กูไม่กูกูบอกก่อนเลยนะไม่มันมาคุยดีกูกูไม่ได้
ผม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 มองว่าฝั่งหนูนะเขาไม่อะไรนะบางคนอ่ะหมายถึงว่าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ผมมองว่าไม่ไม่อะไรเว้ยอย่างตอสอย่างอะไรเงี้ยผมว่าฝั่งหนูไม่มีอะไรหรอก
มันก็ด่ามึง
มันจะมีแค่บางคนเว้ยแบบมีคนสองคนคนเดียวอ่ะที่แบบจะเอาต่อหรืออะไรเงี้ยแต่คนอื่นผมมองว่าไม่ไม่ไม่ได้อะไรกับเราอยู่แล้วอ่ะมีแค่คนเดียวเว้ยมีแค่คนเดียวที่มีปัญหา
ไม่ไม่ไงมันรอไหม
ไอ้หมึกนี่มัน
เปลี่ยนไมค์มาแล้วมันเอาหน่อยใช่ป่ะ
เฮ้ย
ไม่ไม่มันเปลี่ยนไม้มาแล้วเปลี่ยนไม้มาแล้วเปลี่ยน
ชอบกล้วยไหมครับชอบกล้วย
เปียกเปียก
แต่อะไรนะ
เนี่ยไม่เป็นไรนะพี่อยู่เว้ย
เอ้ยไอ้ไอ้บาสมันบอกมันไม่ มันไม่ มันไม่ได้เหยียดใครมึงโดนพวกกูนะเว้ยมันบอกว่าไอ้เหี้ยโนเนมชั้นต่ำ
เนี่ยผมผมอยู่หน้าดีเนี่ยวิ่งมาดิ
แต่ไม่มีคนรู้จักมึง
มึงฟังกูนะไอไอบัสไอบัสไอไอบัสยังด่ากู no name มันมันมาด่ากูว่ากู no name เออกูก็ด่ากูก็ด่ามันให้ดิมาแก้ไอตรงคุกอ่ะ
พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้มพี่ต๊อดอยากคุยกับผมว่ะอยากคุยเรื่องเรื่องอะไรเรื่องใบมั้งน่ะเดี๋ยวผมไปคุยกันนะ
ไปดิมึงเอากูไปด้วยเลยมึงเอากูไปด้วยเลย
ไปเลยไปฟังเลยดิ
จังไงเฮียน้องเปียกกูไปไวจัดเลยสัตว์
เวลเวล
หนีไปเลย
ไม่เราต้องเป็นแก๊ง
อันนี้อันนี้เรื่องของกปโลเฉยๆครับ
ครับพี่
ฮัลโหลนายกครับ
ไอ้ตั้ม
ครับครับพี่ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าแบบหลักฐานอยู่ในมือของแบบนายกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
แล้วก็ปล่อยปล่อยไปตามที่พี่โดเขาจะ
แล้วแล้วถ้าสมมุติว่ามันสมมตินะสมมตินะแล้วแบบแล้วมันแดงกันครึ่งแก๊งต่างคนต่างครึ่งเนี่ยแล้วมันจะทำยังไงวะ
อันนี้
จะบอกนะว่าตามนั้นอ่ะ
ตอบตอบไม่ถูกเลยพี่
เอาก็ใช่ไง
เพราะผมก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเหมือนกัน
พวกมึงทำใจพวกมึงทำใจกันได้เหรอ
ผมผมผมมองถ้าส่วนตัวตั้มพี่พี่มองว่าแบบให้มันจบตรงนี้ดีกว่าเรื่องเรื่องใบอะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อกี้ผมก็พูดกับพี่โดแล้วว่าไอ้หลังหลังจากนี้ก็คือไม่ไม่ได้อะไรแล้ว จากที่อันนี้
แบบแบบหลักฐานอะไรเงี้ยคือคือปล่อยให้มันจบตรงนี้ไปเลย
ทุกวันนี้มันก็ต่างเสียหายไปเยอะแล้วถ้าต่างคนต่างจบอ่ะมันจะได้ไม่มีใครโดนแดงแล้วแบบเพื่อนๆจะได้อยู่กันครบแบบเนี้ยอย่างเงี้ยจะดีกว่าไหมเผื่อเราจะได้เล่นกันต่อได้ไงไม่งั้น
ครับพี่เปาก็คือเมื่อกี้ที่ผมคุยกับกับพี่โดก็คือไออันไหนที่มันเดินเรื่องอยู่แล้วหรือว่ามันมันรออะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คือคือก็คงต้องปล่อยไปแต่ว่าอันไหนอันใหม่หรืออะไรก็ไม่ไม่พวกผมไม่ได้มีอะไรเลยครับ
โอเค
ใช่ครับพี่อันใหม่ก็คือจากตรงนี้ก็คือไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปเสริมอันไหนแล้วหรืออะไรไม่ไม่ได้ตามอะไรเลยครับ
แล้วอันเก่าอันเก่าเป็นยังไงนะครับ
อันเก่าก็ผมไม่รู้ครับคือเพราะมันมีตั้งแต่เรื่อง story ที่แล้วด้วยครับที่รอคำตอบรอเขาใช่ครับพี่
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกันเองแป๊บนึงประมาณนี้
มามามา
มา
เหี้ยจะมารอ
มีมีใครเสริมอะไรกันปะ
มาเอางี้พี่พี่พี่ฟัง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 นะฟังรามหน่อยพูดก่อนถ้ามันมีได้ยินว่าเคสว่าที่แบบว่าเอาเรื่องเก่ามาพูดได้ใช่ป่ะพี่เข้าดิสลามอ่ะกดห้องส่งหลักฐานอ่ะเหมือนปรมาณูรอระเบิดเวลาพี่ก็ไปดู
ไม่ไม่คืออันเก่าไม่ได้หรอก
มันบอกเราไม่เสียอะไรเลยเราเสียเย็บเปียกไป
เออเหี้ยเออไปไวเลย
มันเอาไอ้เปียกไปอ่ะ
ปืนบวกสี่นะปืนบวกสี่ด้วยนะ
ก็ต้องเอามัน
เหี้ยมาทีมาพูด
เข้ามาก็ต้องรีตัวหรือเปล่านะ
อย่าไปยอม
เลยมันโดนรีตัว
ครั้งครั้งมันด่าพี่
ไม่ไม่ไม่
มึงจะโดนแบนเองไอ้สัตว์
ตีตีไปอย่างงี้ว่าตีไปว่าของเขาก็มีของเขาก็มีก็ไอไอแนปปี้อะไรที่มึงพูดกันอ่ะ
ใช่ใช่
ไอ้หลุย
แม่คุ้มพี่แม่ไม่คุ้ม
บิลลี่
ไม่แล้วมันจะทำไงมันทำอะไรให้ทำไง
มันมีของไอเฉินด้วยนี่
มันก็ต้องปล่อยความผิด
ทำอะไรอ่ะนี่นี่อยากรู้อยากรู้
เห็นคนมันบอกมันมาแต่ไหน
รอรอรอดูรอดูเอฟเฟกต์ไม่ไม่ไม่เอาเอางี้เอางี้พวกมึงพวกมึงรู้คนฟังกูเอางี้เอฟเฟกต์หลังจากเนี้ยเดี๋ยวกูจะถามพวกมึงอีกทีก็มึงรอรอรอดูในในในหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้แล้วกันเผื่อถามในในกลุ่มในอะไรเดี๋ยวคุยกันก็ได้ตรงนี้ เรื่องหลักฐานเพราะเพราะมันคือเรื่องข้างนอกแล้ว เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีก็ได้เดี๋ยวถามพวกมึงอีกทีว่ายังไงรอรอ take effect หลังจากนี้รอว่าเขาจะแจ้งเพิ่มไหมหรือว่าเราจะมีใครโดนแบนเพิ่มไหมอะไรอย่างนี้แค่แค่นั้นเพราะตรงนี้เรามาคุยกันมันก็ เราก็ยังไม่ได้แจ้งอะไรถูกปะล่ะแต่เอางี้เอาเอางี้
เที่ยงนะถ้าก่อนเที่ยง
ใครมีหลักฐานเตรียมเตรียมไว้ในมือก็ดี เอาแบบนี้แล้วกัน
แต่มันก่อนเที่ยงอะ
แล้วค่อย
หลักฐาน story นี้ถูกไหม
เออใครมีแล้วก็ยัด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 ส่งในนี่เลยในกลุ่มไว้ก่อนเก็บไว้เลย แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเผื่อไว้
โอ้บึมเลยดิ
ไม่ใจดีกับเรา
เผื่อเผื่อไว้เผื่อไว้เราเราไม่ได้จะนี่นะเผื่อไว้เผื่อไว้
โดนเรื่องอะไร
มันส่งใน
ผมโดนเรื่องอะไรครับ
จะเอาก็บอก
ไม่โดนดิ
เล่นไปเลยมันเล่นกับเราแล้ว
ผมไม่โดนอยู่แล้ว ผมจะโดนเรื่องอะไรอะถ้ากฎมันออกมาใหม่อะไรเงี้ยแสดงว่าผมมันก็ไม่ได้อยู่ถูกปะ
ให้พี่ปอมาคุยก็ไม่ยอมนะ
ถ้ากฎเขียนขึ้นมาใหม่ผมโดนเรื่องอะไร
ไม่ยอมหรอกเฮีย
ไม่โดนผมโดนเรื่องอะไร ผมไปทำอะไรอะผมไม่ได้ทำอะไร
แต่แต่อย่าลืมฝั่งเราเราคุยกับเรากันด้วยอย่าลืมว่าเราจะมีใครไปเพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมด่าผมก็ด่าปกติ
ไม่มีหรอก
ไม่มีกูมั่นใจ
บูลลี่อะไรผมไม่ได้ไปบูลลี่ไปอะไรผมก็ด่าปกติ ผมด่าแบบนี้อยู่แล้ว ปกติ ถ้าไปด่าไอ้ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้หน้าไอ้พ่องตายแม่งตายไอ้อ้วน ไอ้ดำอันนั้นผมโดนอยู่แล้วไอ้ลาวอะไรอย่างเงี้ยเออวันนั้นปกติมันมันอยู่แล้ว
มาน้องกูไปตัดหญ้าผู้กอง
ถ้าถ้าหลังจากเนี้ยเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฟาเก็ตแลนกับตั้มลอยแบทโดนมึงก็อยู่กันเองอะ
ไม่ได้ด้วย
เดินแล้วผมว่าของเราไม่ได้มีโดน
ไม่มีนะไม่มีล็อกกู
แต่จะไม่พูดเลย
ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่ตั้มกับพี่เกตไปเดี๋ยวผมพาไดบันเทสไป
เอาจริงเว้ยพี่พวกแม่งหลุดมากกว่าเราอีกเฮียพวกเราแม่ง
ไม่ไม่แล้วใครที่ใครที่อัดอะไรไว้ในต้นมึงเก็บไว้ด้วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งลบเด้อเผื่อมีอะไรที่ต้องใช้
เฮ้ยคือ
แซนแซนกูถามมาที่ของกูมึงไอ้นี่ยังถามไว้ก่อน
แจ้งไปแล้วเขาบอกว่ารับเรื่อง
ผมจะบอกว่าถ้าเกิดเขาจะเล่นกับของเจตตี้ที่แบบเจตตี้บัฟเรื่อง story แล้วอ่ะก็มึงก็ขุดตั้งแต่ของไอ้หลุยที่มันด่าพ่อใน fight แรกใน
อ่ากูมีกูมีกูมีหกคลิปอ่ะ
มึงฟังนะเว้ยคือถ้าเขาไม่ยอมตรงนี้มึงก็ไม่ต้องยอมเหมือนกัน
ไม่ยอม
เออ
เหี้ย
แต่มันน่าไม่น่าจะขุดได้หรอกเพราะมันมันไม่เกินเท่าไหร่นะยี่สิบสี่หรือสี่แปดนะ
ไม่ ไม่รู้อ่ะ
เอาง่าย
ไม่แน่เดี๋ยวเขาอาจจะบอกแจ้ง
ถ้ากู
กูก็ไม่
ฟังนะเว้ย
กูโดนฟรีอะ
ถ้าถ้ากูจะโดนใบอ่ะกูจะโดนแค่ตรงนั้นแหละไอ้ที่ไปนั้นแหละ
ไม่
สายเดียว
เพื่อนแล้วถ้าตรงนั้นน่ะมันผ่านไปแล้วไงแล้วมึงจะโดนได้ไง
มันก็ไม่โดนแล้วไง
ถ้าถ้าถ้ามึงจะโดนตรงนั้นก็ก็โดนไปให้หมดไปเลยเอาไม่ให้หมดไปทุกอย่างอ่ะเอาให้เละกันไปข้างอ่ะ
ถ้ากูโดนอ่ะมึงรอดูเลยนะดีถ้ากูโดนก็ตามนั้นเลย
เออกูก็ไม่ยอม
อาจจะใช้ไอ้นี่นะว่าแบบ
ไม่ได้ถ้าใครโดนอีกก็เนี่ย
ไว้นานแล้ว
รอระเบิดระบะระบางอะบางระจันอะบึ้ม
ฮัลโหลฮัลโหลก่อนถ้าพูดแค่ชุดไม่ใช่เรื่องหรอก
อย่าเพิ่งพูดอะไรไปเรื่อยนะมึงรักษาหน้าประเทศหน่อยเราโปรอยู่อ่ะ
คนดีนะคุยเฮียเพื่อนตายไปคนหนึ่งแล้ว
ไปแยกย้ายดีกว่าไป
เป็นคนดีไอ้เหี้ย
ไอเปียต้องไปตายฟรี
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไอเปียต้องไปตายฟรีใช่ไหม
คุยเพื่อนกูต้องมาตายฟรีน้องกูต้องมาตายฟรีเว้ย
ปโลโดนเรื่องอะไรครับปโลโดนเรื่องอะไรปโลโดนเรื่องอะไร ถ้าไม่แจ้งผมผมก็ชิวๆอยู่แล้ว มันจะมาแจ้งผมเรื่องได้ไงไอ้เหี้ยเขา
เรื่องคันนี้
เขาด่าผมด่าแบบนี้
เตรียมอะไรครับไม่ขับหรอกอย่าเอาขนาด
ไปไหนไปไหนจะไรแล้ว
เจ๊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 
เอารถไปคืนเอ้ยไอพี่เกดได้ไหน
มามามาว่างสองว่างสอง
พี่พี่พี่โตเกียวขอตังค์สองแสน
ไปฟอร์ดไปฟอร์ด
เอาเลยนะ
ขอขอตังค์สองแสนหน่อย
สองแสน
จ่ายจ่ายไอ้นี่
จะไปเปล่า
จ่ายอะไรเจ็ด
เช่ารถดีกว่าใช่
ไปเอาที่แลนด์ได้ไหมแลนด์ด
แลนด์แป๊ะไปรวมแลนด์ดำเหรอ
ำใช่ไปรวมแลนด์ดำไอติมไป